ครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องลูกเขยอยู่นะผมนุ่นพี่ชายเขาเจอแล้วเขาโทรตามผมนี่ โอ้โห ดอกกำลังสวยครับนี่กำลังโผล่งามๆเลย โอ้นู่นนะนี่ดูดิ นี่โอ้ดอกงามๆครับกำลังโผล่ เดี๋ยวเราไปเดินหากันครับนี่โอ้โห ดอกยังเยอะเยอะมากเลยครับ เนี่ยดู เยอะนะ ถุงมีให้ ถุงมีให้เอิ้น ถุงมี นี่ครับโอ้โห เยอะอะเยอะจัดๆเลยอะ
ไม่คิดว่าจะเจอเลย
โอ้โหแม่ง ไอ้ดอกเล็กก็เล็ก
อยากไปเอาดอกใหญ่ที่แคมป์นี่ดิ
เข่าแคมอะ
เออดอกโคตรใหญ่ชุดเดียวได้มาสี่ดอกห้าดอกสี่ดอก
มีไปได้ข่าวจะส่งมาดอกใหญ่อะ
ดอกโคตรใหญ่
เออดอกแบบสวยเลยขาวจั๊วะเลยดินมันฟูไง นี่ครับ อ้าวกองหายโอ้ ก็จิ้มสดิบดี
กินไม่หมดหรอก
อืมก็ไว้ซ้ำไง นี่ซ้ำตลอดอะ จิ้มไม่เคยหมดสักทีอะไม่ไม่ได้ขุดมันไง จิ้มแค่ที่เห็น
อืม
เยอะเนี่ย สักสองโลน่าจะได้ หื
ใช่
จริง โอ้โหตัดโคนมาเลยอันนี้ โอ้ดินกอยอว่ะ ยุงกัด นี่ครับ
เข้าแคมป์นี่ลอยเองไปหรือหรือว่าใคร
ไม่ได้จิ้มเลยปีนี้
ใช่เหรอ
อืม ตรงไหน
ไอ้ตรงทางทิศทิศเหนือ
ทิศเหนือ
ไอ้ฝั่ง
ฝั่งตะวันตกอะเอ้ยตะวันออกอะ
ไอ้ก้อนถึงไอ้ห้องแถวอะ
คนในห้องแถว อืมไม่ใช่ ไม่ได้จิ้มเลยปีนี้เขาแคมอะ
ใช่เหรอ
เออ รีบๆครับผม นั่นเคยยวนเต้นนิ่งมาแล้ว
ที่นี่นะ
ฮะ
นี่ตอนจิ้มนี่มันเดียวแม่ง พอวงหน้าวงหลัง
พะวงอะไรวะ
ใครจะมาบอกว่าใครจะมา
อ๋อ นี่ครับ กินเสร็จเรียบร้อยแล้วผมเนี่ย ต้นอีกกองนึงประมาณสัก โลกว่าๆได้ เห็ดกำลังสวยเลยครับ ไป อันนี้ของพี่ชายครับ <laughs> แต่เอาไปบ้านแหละ แม่เขาซื้อ ไปเดี๋ยวเดินหาพร้อมกันดูดิใครจะเจอ
เดี๋ยวทับรอยตัวเองกันนะ
อืม
ใส่เก็บเห็ดยังเก็บไม่เป็นเลย
อืม เรียงคนละฝั่งนะ
ที่ดินเข้ากัน
เอาให้เอาเอาให้หัวหัวมันชนถุงอะ แต่มันเห็ดมันไม่บานเท่าไหร่มันได้ใส่ได้อยู่ยังไงก็ได้ แต่ถ้าเห็ดบานมันต้องเอาหัวชิดขอบนี่โผล่อยู่นี่
อืม
<laughs> หวาเห็ดทับ นี่กำลังโผล่เนี่ยเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าน่าจะโผล่เยอะครับโคก นี่นี่ก็ทับหัวเห็ดโอ้ย มันมองไม่เห็นเว้ย โอ้มีหนอนนี่ว่า มีหนอนไม่ต้องเอาไปเดี๋ยวปน ถุงเละ ในถุง โอ้โหโคตรลึกเลยเนี่ย ไอ้พวกกิน อืม เก็บใส่ถุงไว้นู่นอีกกองนึง
เอ้ยไปเรียนหน่อย
ฮะ
ไปเรียนหน่อย
เดินเข้าไหนแหละ <laughs> ไม่รู้ว่าตัดไปมั่วแหละ ตามโคกที่มันยังไม่ขึ้นอ่ะ ชุดที่แล้วนี่น่าจะขึ้น ไม่ขึ้นนะโคกนี้ที่นี่ได้นี่ได้โคกฝั่งนู้น ได้ไปสองสามกระจุก มันโผล่เราก็น่าจะโผล่เหมือนกันหมดแหละ
ไม่รู้อ่ะ
เอาไปแล้วก็ถือไปไว้ดีๆเดี๋ยวตอนออกไปเดี๋ยวไปเอา ไป
ยังมีทุ่งอีกบ่ล่ะ
นี่เยอะแยะ นี่ครับ เดินมาเจอจนได้ผม นี่ปกติมันจะขึ้นอยู่ฝั่งนี้ครับผมนี่มันขึ้นฝั่งนู้น แล้วบานซะด้วยครับ บานแล้วซะด้วย นั่น เละไปแล้วมั้ง ถ้าขึ้นฝั่งนี้มันก็ต้อง ขึ้นนิดเดียวเลย เดี๋ยวขึ้นนิดเดียวครับผม มีอยู่ สองสามกระจุกครับแค่นี้ เห็ดบานสมพรปากจริงๆ <laughs> พูดไว้ว่าจะเอาเห็ดบานครับผม รอเห็ดมันบาน บานจริงๆที่แรกผมกะจะเดินหาพรุ่งนี้ อันนี้พี่ชายเขาโทรมาเขาเจอ โทรศัพท์ของบาน สมใจยากเลย จะเอาเห็ดบาน พ่อโทรมาครับผมพ่อพอดี พ่อไปงานศพครับผมที่หนองบัวลำพู บอกโทรมาสั่งครับผมว่าอยู่โคกไหนโคกไหน <laughs> เป็นห่วงเห็ด เห็ดบานหัวหลุดหมด แม่กะจะเข้าพรุ่งนี้เอาเห็ดบานๆ สมพรปาก บานหมดครับเห็ด นี่กำลังโผล่ครับผม โคกนี้มันขึ้นเยอะ ต้องมีจิ้มลงฮะ โอ้โหกำลังโผล่ทั้งนั้นเลยนี่ว่า เอาก่อน อุ้ยโอ้ จิ้มเห็ด มาคนเดียวก็อย่างนี้นะครับ ไม่รู้พี่ชายไปเจอทางไหนมั่งแล้วก็ไม่รู้ แต่พี่ชายเขาไม่ค่อยรู้โคกครับผม ผมก็บอกไปอยู่สองสามโคกนะ โอ้โหนี่ หนอนหลุดติดมือมาเลย โอ้หัวหลุดหมดเลยครับเห็ด อืมเซ็งว่ะ เห็ดมันโดนฝนครับผม ทำอะไรไม่ได้ น่าจะทำใจ <laughs> ไอ้ที่ยังไม่โผล่มันก็ไม่เท่าไหร่ครับแต่ที่มันโผล่ โผล่แล้วอะ โผล่แล้วก็ปิ่มๆแบบเนี้ย หัวหลุดหมด มีไหมบ่ มีก็รอให้มันบานนะบ่ ให้บานๆมันก็สวยอยู่แล้วครับ ไม่สวยเท่าไหร่แล้วเละแล้ว มีหนอนไหมเนี่ย มีหนอนก็ทิ้งครับผม เก็บไปเดี๋ยวมัน พาพวกเสียหมด ไม่เจอโคกแบบกำลังโผล่แบบ ของพี่ชายเมื่อกี้มั้งนะ หัวหลุด นี่ครับเก็บไปอุ้ยอันนี้ อันนี้มีหนอนต้องทิ้งครับผม ไม่จะได้ไปกินครับวันนี้ไป เดินมาเจออีกจุกหนึ่งแล้วครับผม โอ้ แม่งเอ้ยหัวหลุดหมดเลย นี่ครับนี่ หัวหลุดหมดเลยครับพวกนี้ นี่ นี่ บาน โอ้เซ็งเลย นะครับ ถ้าจะไม่หลุดต้องแบบขอมๆนี่ครับถึงจะไม่หลุดครับผม ลายจิ้มครับ ลายดินก็ดอกสวยอยู่ โอ้โหคอขาดหมดโอ้ หัวหลุดหมดครับ โอ้โห นี่ครับมันโดนฝนโอ้หมด เนี่ยโดนฝนครับผม หัวหลุดหมด ต้องดอกโผล่แล้ว แสดงว่าโคก โคกของตาพ่อต้องขึ้นแล้ว ไหนเน่าแล้วก็ปล่อยมันไปครับ ดอกเล็กกำลังโผล่ก็มี ไว้มันโผล่มาได้ครับ หัวหลุดหมดครับ เห็ด ก้านก้านไปไหนหมดอ่ะ คนเดียวก็จะทุลักทุเลหน่อย หัวเห็ดมันจะหลุดครับผม เห็ดหัวหลุดหมด ไม่โอเคเลย ไม่อยากกินเลยครับ เอาแต่หัวแล้วกัน เห็ดหัวหลุด ไปไล่กินก่อนครับ นี่ครับ หมูนี้ได้สัก โลครึ่งครับผม ไปเดี๋ยวเอาเห็ดไว้บ้านครับไปเปลี่ยนแบตด้วย ไป นี่ครับสรุปผลงานก่อนสองโคครับผม ไป เห็ดมันหัวหลุดครับผมแต่อันนี้ยังดอกสวยอยู่แต่ก็ยังมีหัวหลุดปนครับ มาโอเคครับถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ครับแล้วเจอกันคลิปหน้าผมเนี่ยต่อไปเนี่ย ไปเดี๋ยวต้องคืน